หากพ่อแม่พี่น้องไอ้บอดี้ฟักกิ้งจ็อบที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น สมายเพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียว
ก่อนจะออกจากบ้านหรือก่อนจะเข้าบ้านกรุณาอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเจลล้างมือนะครับ หอมกันโควิดได้หรือเปล่า กันได้แหละเนาะ
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกอ๋อสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง CHATMONG ครับ
วันนี้ผมมีอะไรจะบอกครับ ผมได้ทักไปหา จี เอ็ม Speed Drifter ว่า จี เอ็ม ครับ รบกวนช่วยเอารถที่มีเฉพาะ CHATMONG มาให้ผมหน่อย จี เอ็ม เลยบอกว่าได้ มงคลร้องทำไมอ่ะ จี เอ็ม บอกว่าได้จัดให้เดี๋ยวพี่ส่งรถให้น้องมอสคันหนึ่งและกันเป็นรถที่มีแค่มอสคนเดียวเท่านั้น นี่คือรถที่มีแค่ผมคนเดียวเท่ปะสีนี่สวยจี๊ดจ๊าดจริงๆเลยก่อนจะไปดูรถผมนะครับ ขอมาที่ตรงนี้ก่อนนะ limited นี่นะครับผม event limited นะ เข้ามาที่นี่ Night Soul เห็นปะผมอยากได้ชุดนี้มันเป็นชุดที่สวยสง่าร่าเริงจังเลย ก็วิธีเปิดนะครับสามร้อยห้าสิบเพชรใช้ได้สามครั้งนะครับผมมีโอกาสความคืบหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีโอกาสสูงสุดเต็มร้อยก็คือเราต้องเอาความคืบหน้าตรงด้านขวานี่ให้มันเต็มร้อยนะครับผมมาผมจะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเอาห้าก่อนแล้วกันได้เท่าไหร่ได้หนึ่งโอ้โห fuck โอเคเดี๋ยวผมเอาสาอันนี้เลยแล้วกันครับผมไม่ต้องแจ้งเตือนเนาะเอาสามสิบ สามร้อยห้าสิบไปเลยไปต้องครบร้อยอะได้สิบใช่ไหมโอเคได้ไปเรื่อยๆครับผมผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นสามพัน นะครับผมลองดูเรื่อยๆนะว่าผมอันนี้เท่าไหร่นะใช้เท่าไหร่นะ
A few moments later.
สาม สามโอ้ย ได้แล้วแหละมาเอาไหมพี่เถอะโอเคได้แล้วครับผมมันส่งไปที่อ่ะ mailbox นะผมก็คือจดหมายนะนี่มาแล้วโอเคผมกดรับไปเลยแล้วกันนะ นี่ได้ชุดทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผมโอ้ยผมเอาเล่นเป็นชุดผู้หญิงแล้วกันนะครับโอ้โหดูชุดดิโคตรน่ารักเอาขาดรองเท้านี่ใส่รองเท้าไปอุ้ยดูกระโปรงน้องโคตรสั้นอ่ะโอ้โหน่ารักจังมาดูรถกันก่อนนะครับผม ซึ่งมันเป็นรถคลาส X นะครับซึ่งมีคันเดียวในโลกก็คือผมสามารถประกอบได้คนเดียวในโลกไม่ใช่แหละใครก็ประกอบได้แต่รถคันนี้เป็นรถที่ผมแต่งขึ้นมาเองกับมือมูลค่าไม่สามารถประเมินได้คันละเป็นล้านล้านบาทอืมอันนี้เป็นเซตที่ผมแต่งนะผมจะบอกว่าเซตนี้เป็นเซตที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะณตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับผมผมใส่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สีม่วงนี่นะครับผมก็คือใช้คูปองซื้อนะถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับต้องใช้เพชรซื้อนะผมแต่ผมใช้คูปองซื้ออันนี้ดีกว่านะก็คือเวลาที่เราได้ nitro เนี่ยมีโอกาส สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดของ nitro บวกเพิ่มขึ้นห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงและ nitro power เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้ารถผมใช้เป็นนี้นะก็คือผมสุ่มเอานะผมนี่ใครอยากได้ก็มาซื้อเอาได้นะหน้ารถนี้มันก็จะบอกความเร็วข้างๆนี้นะผมผมแนะนำให้มาอ่านดูนะว่าใครชอบอันไหนนะซึ่ง passive ของแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันอันนี้แค่ความเร็วสูงสุดบวก สามสิบ บสองจุดเก้า นะผมแต่ผมใช้เป็นบวก สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะหรือกดเปรียบเทียบตรงนี้ก็ได้มันจะบอกว่าอันที่เราใส่กับอันที่เราเปรียบเทียบนี่อันไหนสูงกว่ากันก็ลองมาเปรียบเทียบดูกันได้นะผมแล้วก็อันนี้นะผม cockpit เหรอโอเคหรือเบาะนั่งอะไรครับผมผมว่าอันนี้น่าจะดีสุดนะถ้าเป็นอันที่สุ่มเพชรซื้อผมว่ามันมันยังไม่แรงพอนะผมอันนี้บวก passive power ตั้งสี่สิบเก้านะส่วนอันที่สุ่มบวก passive power แค่สี่สิบสามนะผมเน้น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แรงสุดนะไม่ได้เน้นแบบค่าเทิร์นค่า turn อะไรนะเอาแบบแรงสุดเลยนะครับผมอันหลังผมใช้แบบสุ่มนะครับนี่อันนี้ก็คือแบบใช้คูปองซื้อนะนี่มาซื้อกันได้นะผมนี่ สองหมื่นสามพัน คูปองนะครับผมหรือจะเป็นแบบแจกฟรีก็ได้แบบแจกฟรีก็ดีนะแต่ผมชอบอันนี้มากกว่าแบบสุ่มนะมันตูดเท่ดีส่วนล้อผมใช้เป็นล้อสุ่มนะครับผมนี่ล้อสุ่มก็เท่นะบวกความเร็วสูงสุด สามสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับผมเครื่องยนต์ผมเอามาทางด้านขวาคือสายในตัว power นะครับผมนี่เป็นไงด้านหน้านะผมด้านหน้ารถหรือ front นะผมอัพมาทางตรงกลางดิ่งยาวเลยนะผมเพราะมันเป็นเบียนเดียวใช่ไหมล่ะต่อไปเบาะนั่งก็อัพน่าจะเป็นดิ่งยาวนะนี่ดิ่งยาวครับผมโอเคต่อมาหลังรถนะครับผมอัพมาทางด้านขวาคือสาย boost power ความเร็วสูงสุดในโตระยะเวลา quick boost นะคือ boost เร็วแหละพูดง่ายๆล้อผมดิ่งยาวนะครับผมนี่เป็นไงส่วนถ้ามีคนถามว่าพี่มอสพี่ทำไมพี่ต้องเอาสีเหลืองม่วงมันไม่เห็นสวยตรงไหนเลยที่จริงเขียวม่วงก็สวยนะผมแต่ผมชอบเหลืองม่วงมากกว่าผมไม่ได้เอาเน้นสวยนะผมเอาเน้นคนจำได้ใครเห็นก็ต้องจำได้เฮ้ยเหลือล้อเขียวดีวะนี่ผมใส่เป็นล้อเขียวดีกว่าผมซื้อไปเลยมาเจ็ดสิบสองคูปองมาใช้ทันทีไปผมเปลี่ยนเป็นล้อเขียวแล้วกันนี่เป็นไงครับผม กดบันทึกไป โคตรเท่ ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มกันได้นะผมนี่นะครับพอแต่งรถเสร็จด้านขวาก็จะบอก passive รถแล้วก็พวกค่าดงค่า drift พวก stat พวกนู่นนี่นั่นบอกทั้งหมดเลยนะผมผมว่าตอนนี้ค่า drift มันยัง bug อยู่นะผมกับค่า turn นะเพราะว่าเห็นชาเดสก็เป็นเหมือนกันก็คือแบบค่ามันเป็นแบบเนี้ยบอกเลยว่าดีเท่ไม่ได้เน้นสวยเน้นให้คนจำได้เชื่อผมปะไม่มีใครแต่งแบบนี้หรอกสีอย่างเนี้ย มาดูซิมา test ความเร็วกันหน่อยครับผมมาผมบอกเลยนะเร็วสู้ๆรถ meta เลย มาดูซิว่าความเร็วปกติอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมความเร็วปกติอยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องนะโอ้โห ดูผมว่าจะ drift เอาแบบ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฉยๆอะแต่แม่ง passive ติดบ่อยเกินอะดูครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แบบ passive ติดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม เร็วมาก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะอันนี้แบบไม่ passive ไม่ติดนะสามร้อยแปดเร็วนะสู้รถอ่า speed พาได้เลยนะนี่แค่เราแบบ drift ให้ได้ในตัวผมปึ๊บเห็นปะ ดูดิแค่นี้ก็ passive ติดแล้วอะคือมันติดง่ายมากต่อไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะผม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบจุดเก้า โอเคเดี๋ยวผมจะเอาให้ passive ติดนะนี่ติดละโอเคต่อไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้า เพิ่มมาห้าแรงจัดเพิ่มมาจัดๆเลยโอ้ย passive ติดอะเอามา ซี ดับเบิลยู ปึ๊บ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก มาดูแบบไม่ติดกันนะครับผม ซี ดับเบิลยู โอ้ยโอ้โหมันติดอะดูดิเอาแบบไม่ติดอะ ซี ดับเบิลยู อะ ซี ดับเบิลยู ดิ ซี ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบหกจุดหก เพิ่มมาตั้งห้าความแรงคือแบบแรงจังกะละมังใส่ตู้อะคือมันแรงมากนี่คือไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงนะไม่มีความเร็วตามหลังด้วยแรงจัดจัด แบนด่านกันดีกว่าอ่าผมขอแบน Mermaid เมื่อกี้ที่ผมเล่นมาผมบอกเลยนะค่า turn โคตรดีเลี้ยวดีมาก ขอ Dragon Gate มันก็ City ได้ปะ City มา City มา รู้จักป่ะรถ CHATMONG อะครับ แฟชั่นผมต้องที่หนึ่งอยู่แล้วเห็นปะอะไรอะแฟชั่นเท่าไหร่กันอะ ฮาเดสหรือจะมาสู้นี่เป็นไง รถคลาส X ครับโทษทีสีไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยสีสีเหมือนขี้แหละ <laughs> สีเหลืองสีเหลืองที่ผมเอาสีเหลืองอ่าม่วงนี่เพราะว่า เห็นไหมโลโก้ผมมันจะเป็นออกเหลืองมัสตาร์ดกับสี hot pink คือสีออกชมพูแดงๆอ่ะแต่มันไม่มีเสียงชมพูแดงๆอ่ะเรียกว่าเป็นสีม่วงแทนอ่ะ มาครับผม ดูดิโอ้โหค่า drift ก็ดีนะเว้ย มอสทำไมอวยจังเลยอ่ะโอ้โหดูดิ passive ติดแล้วอ่ะ คือ passive มันติดง่ายมากครับทุกคน Advanced ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป คือแบบแค่ในโตเห็นปะนี่คือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรจะแรงขนาดนี้ อือแรงเกินดูดิ passive ติดตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยโอ้โห heavy brake over ดีไป โอเคมาดิครับก็มาดิครับคือบอกว่าค่า turn ดีมากนะคันนี้นะ โอ้โหดูดิ passive ติดตลอด อะไรอะอะไรอะ มามาโอเคสวยครับผม advance เปรี้ยวเค็ม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาดิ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  โอ้ยโอ้ยตั้งใจเล่นอยู่แป๊บนึง โอเคได้อยู่ครับผม โอเคมาโอ้ดีตรงนี้มา โอ้ย passive ไม่ติดสวยละ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โห passive ไม่ติดก็แรงนะครับผม สามร้อยแปดนะนี้สามร้อยสิบทดยี่สิบกว่า แรงจริง เฮ้ย drift ไหลซวย มาดิมาดิ มาดิมาดิ passive ติดตลอดครับผมโทษที นี่ขนาดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแทบจะติดทุกโค้งเลยอะบอกเลยอะ รถคลาส X ดูดิ meta อันดับหนึ่งฮาเดสพี่ก็ชนะมาแล้วโอ้โห มาครับผมผมขอแบนแบบแอตแลนติกแล้วกันแม่งแคบจังมงคลมันไปเล่นหูฟังผมอ่ะตรงนั้นอ่ะโอ้ยแป๊บนึงนะด่านอะไรอุ้ย City สิบเอ็ดอย่างนั้นนะหรือแกอยากจะแพ้อย่างนั้นเหรอ City สิบเอ็ดอยากจะเจอรถสุดสวยของฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ What the fuck? ร้องไห้ก่อนแล้วต้องเราต้องอ่อยเหยื่อผมอ่อยเหยื่อรู้จักรู้จักคำว่าอ่อยเหยื่อไหมทุกคนอุ้ยมีสาวสวยด้วยไงอุ้ยชื่อมอนนะครับผมถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ชื่อมอนครับ add add มาได้ครับเฟซบุ๊กก็มอสฉัตรมงคลไลน์ก็ฉัตรมงอะไรหรือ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  อืมรถสุดสวยมาแล้ว เฮ้ย อะไรอะทำไมเป็นงั้นอะ ทำไมเป็นงั้นอะโอ้โห โอเค โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับเล่นอย่างนี้กันใช่ไหม จะเล่นอย่างนี้กับผมใช่ไหมครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับอยากโดนผมแซงใช่ไหมครับทุกคน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ ซี ดับเบิลยู อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นอย่างนี้ โอเคผมขอแซงขอแซงหน่อยขอแซงหน่อย โอเคเป็นไง CHATMONG แซงทางลัดอะรู้จักปะ โอ้โหฉันหลุยป่ะ ผมบอกเลยด่านนี้ผมเซียน โอ้โหสี่สิบห้าองศาไปตรงเนี้ย อือหือเป็นไงเข้าออกโค้งอย่างไว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดิ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยชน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย heavy brake ไป มาดิก็มาดิกราฟก็มาดิกราฟตามไม้ทันนะกราฟ เอา Dominator เลยปะล่ะอยากให้เอาปะล่ะ อยากให้ผมเอา Dominator ปะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ปึ๊บปึ๊บโอ้โหคือค่า turn ดีมากเลยผมจะลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูดิ ค่า turn ดีจัด รถรถไม่ได้หนักด้วยครับผม เออผมลืมบอกพวกชุดแต่งอะไรอ่ะมันบอกน้ำหนักรถด้วยนะว่าถ้าสมมติเราเอาอะไรอ่ะมันจะหนักเท่าไหร่นะผม คือแบบดีมากมันจะบอกด้วยว่าเราอยากได้รถแบบเบาอยากได้รถแบบหนักยังไงเราก็แต่งเอาได้นะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปก่อน นี่นี่โอ้โหอย่างชิวอ่ะมอสโหดจัด ปึ๊บโอ้โห passive ติดตลอดอะดูดิทุกคน ติดอีกแล้วดูดิสามสิบเปอร์เซ็นต์จริงไหมเนี่ยผมนึกว่าเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ heavy brake ไปตรงนี้ โอเคสวยไอ้บอกหวานไม่เคยซิม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหเออผมลืมบอกในโตมันมันเลือกสีในโตได้ด้วยครับอันนี้ผมเอาสีแดงนะ แดงออกชมพูชมพูอะที่จริงมันมีสีฟ้าสีอะไรด้วยนะครับ โอ้โหซิตี้สิบเอ็ดผมทำเวลาได้สองนาทีสิบ เร็วนะเร็วนะโอ้โหลุงตู่ครับยังไม่เข้าเส้นชัยเลยนะแบ็คเบอร์รี่อุ้ยลุงตู่มาแล้วแบ็คเบอร์รี่อุ้ยแบ็คเบอร์รี่กับที่สี่อ่ะเจนนิสเหรอน่ารักจังเลยอะครับ ตาสุดท้ายขอผมว่าต้องมีคนแบนแอตแลนติกไว้ผมขอแบนอ่ะแซนออฟไทม์แล้วกัน นี่เป็นไงดากอนเกตมาดากอนเกตมา เวสเลกที่หนึ่งชัวร์บอกเลยตานี้ผมจองที่หนึ่งนะครับน้องๆเฮ้ยคาร์ด X เหรอใช่ปะวะขาวเขียวใช่ปะ เฮ้ยมีคาร์ด X เหมือนกันหรือเปล่าใช่ปะวะ นี่ดูสีรถสักก่อนสวยอารามตูดมากเลยจ้ะแม่ ยิ้มเอายิ้มไม่ทันสยามชยองชั้นหนึ่งไป มาดิให้นำไปก่อนนะให้นำไปก่อนนะ เพราะว่าด่านนี้ยังไงผมก็ต้องที่หนึ่งอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่พม่า โอเค passive ติดแล้วครับผม โอเคเลี้ยวดีฟเบรกเฮ้ยสวยแล้ว โอเค โอเคโอเค โอเคเรโมทติดอยู่เรโมทติดอยู่ โอ้ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเมื่อกี้เกือบไม่รอด หนีออกมาได้แล้วจ้าหนีออกมาได้เดี๋ยวเลี้ยง boost โชว์นะตรงเนี้ยรถคลาส X เลี้ยง boost ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหฉันหลุยไม่เห็นใครใน map เลยครับทุกคนดูดิ ด่านโปรดผมมาด่านเนี้ยกับดากอนเกตด่านโปรดผมเลยถ้าแบบใครเจอผมสองด่านนี้เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับผม โอเค over ดีไปจ้า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เข้าแบบสวยๆปึ๊บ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  โอ้ยฉลุยว่ะแต่เบรกนิดนึงโอเคเดี๋ยวชน โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย สวยแล้วจ้ะแม่ เฮ้ยเชี่ยสวยสวยจัด สวยจัด แต่ดีอยู่ผมนำมาไกลไงผมนำมาไกลเย้ไม่มีใครตามผมทันนะโทษที โทษทีให้จอดรอเลยปะจอดรอหน่อยจอดรอหน่อย อุ้ย จะจอดรอแต่ทำไมไม่ได้เข้าที่หนึ่งอะครับผมทำไมทำไมแบบรถมันแรงเกินอะดูไฟหน้ารถดิโคตรเท่เลย โคตรแรงโคตรเท่มาดูครับดูอีกรอบหนึ่งครับผมอืมสวยมากหน้ารถยังสวยเลยอะเหมือนแบบ ดูกติผสมกับแลมโบกินี่เลยอะสวยจัดดูท้ายก็สวยตูดก็สวยดูท่อดิโอ้โห สวยจัดด้านบนรถก็สวยครับผมสวยหมดเลยอะความรู้สึกหลังจากได้เล่นรถคันนี้นะผมรู้สึกว่าค่า turn เลี้ยวอ่ะดีมาก boost nitro ก็แรง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็แรงถ้าติด passive อะสามร้อยสิบสามคือแรงมากเว้ยคือแบบเทียบเท่ารถ meta อันดับหนึ่งได้เลยอะคือมันดีมากดีจริงนี่ยังชุดแต่งยังมาไม่ครบนะถ้ามาครบแบบจัดเต็มนี่คือแบบดีกว่านี้อีกนะครับผมแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบรถแบบ ยู เอฟ โอ เป็นล้อแบบไอพ่นอะเดี๋ยวเรามารอกันดูกันคลิปหน้าแล้วกันโอเคผมถ้าใครไม่เข้าใจผมในคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ลืมกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครพี่พ่อกันเลยต้องขอกราบ อภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอืม อืม
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!